สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาในตอนนี้เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะคะทุกคน อาจจะตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้เนาะ อาอาจจะตรงใจหรือไม่ตรงใจใครได้สำหรับนี้ นะคะ ใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมรับฟัง ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสิบสองราศีค่ะนะคะ นะคะไพ่ก็จะใช้ไพ่ เอฟ ซี เนาะอยู่ไม่กี่สำรับหรอกชอบถนัดมือ <laughs> ความรู้สึกของเขา นะคะในตอนนี้นะคะมาดูกันมาส่องกันสิเออความรู้สึกของเขาคนนั้นในตอนนี้ค่ะ เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทยนะคะทวีปเอเชียนะคะยุโรปทุกท่านนะคะที่มีใจรักการดูดวงดูแรนดอมดู pick a card นะคะเข้ามาแล้วนะคะฝากเติมจอเติมใจให้กันด้วยนะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอคนนี้ด้วยนะ โอเคค่ะมาฟังกันได้เลยค่ะ รับพลังงานดีๆ ความรู้สึกของเขาคนนั้นในตอนนี้ อืมเขาคนนั้นน่ะเป็นคนที่มันเหมือนแบบตัวเขาเนาะเหนื่อยเนาะเหนื่อยเหมือนกันเนาะแบกแบกก็คือไม้เห็นไหมคะไม้เท้าเนี่ย เหมือนตัวเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ ทำอะไรอะ รีบร้อน แล้วก็ต้องทำให้สำเร็จนะเวลาที่เขากำหนดไว้ เพราะเขาก็เป็นคนที่มีความยึดมั่นถือมั่นใช่ไหมมีความตั้งมั่นตั้งใจ ที่จะทำ สิ่งใดสิ่งหนึ่งแหละที่เขาคิดอ่ะมันต้องสำเร็จสำหรับตัวเขาเอง แล้วก็มันมีความเป็น เป็นผู้นำค่อนข้างสูงแล้วก็รับผิดชอบเยอะบางครั้งเนี่ยไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ย มันก็รวมไปถึง ความเจริญเติบโต หรือความเป็นอยู่ของคนในครอบครัวด้วยนะไม้เท้าเห็นไหมคะ เก้าไม้เท้า คนที่มีความมุ่งมั่นถือมั่นยึดถือในตำแหน่งหน้าที่การงาน นะคะ เหมือนเหนื่อยกับตัวเองแข่งขันกับคนอื่นค่อนข้างเยอะ มีความเหนื่อยมีความท้อแล้วก็ รู้สึกต้องการให้ใครเข้าหา มีความต้องการนะ มีความต้องการให้คุณเข้าหาหรืออยากให้คุณอะ save ความรู้สึกที่มันเป็นอยู่ณเวลาเนี้ย ณช่วงหรือณบริบทนี้เย่อหยิ่งในศักดิ์ศรีก็ใช่แน่นอนค่ะก็ดูไม้เท้าดิ อีโก้เย่อหยิ่ง มี plan น่ะมีแผนการธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูวันอาทิตย์ก็จะมีลักษณะโดดเด่นกว่าคนอื่น <laughs> และเก่งและก็ฉลาดนะไม่ยอมฟังใครหรอกคนคนนี้นะ แต่เขาก็จะมีความมาดนิ่งนะมาดธุรกิจมาดนิ่ง มาดของเขาเนาะเขาทำอะไรเขาก็จะมีมาด มีความมีภาวะการเป็นผู้นำของเขาอะก็สูงของเขานั่นแหละค่ะ อ่า มีภาวะการเป็นผู้นำสูง มี สิ่งที่เขาเติมเต็มในชีวิตหรืออะไรก็ตามที่เขาทำอะ แล้วเขาคิดว่าเขาทำได้แล้วเขาก็จะ ประสบผลความสำเร็จในอนาคตตัวเขาเอง นะคะมีความคิดที่มันแตกออกไปแล้วก็ เป็นคนที่ ไม่ค่อยย่อท้อนะคะไม่ค่อยย่อท้อต่ออุปสรรค ข้างหน้าหรอกค่ะ ก็จะ บากบั่น เพราะว่าเขามีมีสิ่งที่เขามุ่งเน้นไปข้างหน้าส่วนตัวเขากับตัวคุณเนี่ย จริงเขากับคุณนะก็คุยหรือดีลหรือเจอกันนั่นแหละค่ะ แต่ว่า ความชัดเจนของความรู้สึกหรือความรักมันยังไม่ได้ ขนาดนั้นเนาะในความรู้สึกความสัมพันธ์เขาก็คุณก็ อยู่แดนไกลกันด้วยแหละอยู่ต่างแดนต่างชาติเนี่ย นะคะคุยกันสองสามคำหันหลังให้กันหรือเขาแทบจะไม่ได้มีเวลาคุยให้คุณเลยเนาะ <laughs> คุณก็มีแบบ feel น้อยใจบ้างใช่ไหมเออน้อยใจบ้างอะไรเงี้ยพูดเขาตรงๆเลยค่ะ คนคนนี้พูดตรงๆเลยนะคะอยากได้อยากอะไรเขาพูดตรงๆถ้าเขาเป็นชาวต่างชาติเนี่ยภาษา วัฒนธรรมของเขาก็จะไม่ค่อยเหมือนเราเนาะ เนอบางครั้งก็เป็นคนเงียบๆนะคะเงียบเกินเงียบจนแบบ มองใจแล้วดูใจยากมากคนนี้เป็น hermit เนาะ hermit แล้วบวกกับการทำงานเกี่ยวกับไม้เท้าด้วยโอ้โห ไปกันใหญ่เลยนะเป็น hermit เป็นเหมือนแบบคนที่ เก็บกดอะทางอารมณ์ทางความรู้สึกเยอะๆคนคนนี้ ตัวเขาเองเนี่ยมันเหมือนแบบต้องมีการวางแผนหรือ plan ในชีวิตนะ อ่าเขามีการวางแผนหรือมี plan ไว้ในชีวิตเขา มีระบบระเบียบมี มีทุกสิ่งทุกอย่างอะที่เขารู้สึกว่าตัวเขาเองก็พยายามที่จะดีดพยายามที่จะทำพยายามที่จะ เหมือนไม่ได้เรียกร้องความสนใจนะแต่ตัวเขาอะกับตัวคนอื่นอะ เขาไม่ได้ทำมากแต่แต่กับคุณอะเขาพยายามที่จะเหมือนแบบพยายามแสดงตัวตนอะ ให้รู้แต่ด้วยความเงียบเหมือนคลื่นใต้น้ำอะเนี่ยเขาอะเงียบจนน่ารำคาญอะความรู้สึกของเขานะเป็นคนนิ่งๆเฉยๆแล้วก็ ไม่ได้แสดงสีหน้าและแววตาอะไรเยอะนะเป็นนักพจน์นักปราชญ์เลย ความรู้สึกของเขาในตอนนี้ในเวลานี้เลยนะที่คุณอยากรู้อะ มันเหมือนแบบ คนที่มีอะไรในใจและคิดเยอะเหมือนกัน คุณคิดถึงเรื่องราวหรือความเป็นอยู่ของคนอื่นแล้วก็ดูแลคนอื่นเยอะ ความรักของคุณกับเขามันไปเรื่อยๆอ่ะ มันไปเรื่อยๆ แต่ชอบกันไหม มันก็ชอบกันแหละ มันก็เป็นห่วงเป็นใยกัน แต่ว่ามันไป มันไปเชิงไปเรื่อยๆเนาะ น่ะดูดิ Knight of Cup ไปเรื่อยๆ มีความหวังดีให้กันและกันระหว่างคุณและเขา มันเป็นความรู้สึกของผู้ใหญ่ที่คุยกันหรือดีลกัน ซึ่งเป็นความรู้สึกที่คนสองคนน่ะ ที่มีความพร้อมนั่นแหละค่ะ พร้อมที่จะอยู่ด้วยกันแต่รอจังหวะเวลา เพราะว่าจะด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานหรือระยะเวลาที่คุณกับเขาอะเจอกันก็ได้ หรือคนสองคนอยู่คนละคนละที่กันน่ะ อืม อยู่คนละที่กันมันทำให้ทั้งคุณและเขากว่าจะได้มาเจอกันเนี่ย มันก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะ อ่า มันก็ค่อนข้างยากเหมือนกัน อะไรก็แล้วแต่หรืออะไรก็ตามที่ที่ที่เขาไม่ไม่พูดอะแต่ความรู้สึกของเขามีเยอะนะ คนคนนี้นะบอกได้เลย ขี้เก๊กขี้ฟอร์มค่ะ แล้วก็อีโก้ค่อนข้างเยอะ ไม่พูดบอกรักใครง่ายๆ หรือไม่แสดงความในใจให้ใครก่อนหรอก ถ้าเขาไม่รู้สึกมั่นใจหรือปลอดภัยในความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนาะ ความสัมพันธ์ของคุณมันไปเรื่อยๆเนาะ คุณนั่นแหละเป็นคนที่ลุกมากกว่า เป็นคนที่ลุกมากกว่า เป็นคนที่เดินเดินหน้าในความสัมพันธ์หรือพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันดีมากๆมากๆยิ่งขึ้นเนาะ ตัวคุณเอง คุณก็ไม่ได้อะไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรือไม่ได้ต้องการอะไรมาก แค่ แค่อยากจะเซฟ หรืออยากจะทำยังไงก็ได้ ให้ความรู้สึกตรงนี้มันมันพุ่งมันกระจายออกไปหรือมันทำให้มันดีขึ้นนั่นแหละค่ะ แล้วก็คุณอะเป็นคนที่แบบให้กำลังใจเขาอยู่ตลอดเวลา เขาก็รู้นะว่าคุณอะเป็นคนที่ให้กำลังใจเขา แล้วก็เป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับเขามากๆนะคะ แรนดอมเป็นการแรนดอมเล่าถึงความรู้สึกของเขานะ คนนิ่งๆนะคะ คนนิ่งๆนะ คนนิ่งๆ เอาแต่ใจไหม เอาแต่ใจ ขี้งอนไหม เอาขี้งอน เออ ก็เป็นคนมุมมองของเขาเนี่ย ก็เป็นคนขี้งอนเอาแต่ใจเลย ไม่ค่อยที่จะเหมือนแบบอยากจะแสดงออกหรืออะไรให้คุณได้รับทราบหรอก แต่ถ้าเป็นในมุมมองของเขาเองอ่ะ เขาก็จะเหมือนงอน ความ ถ้างอนของเขาคุณลองสังเกตได้นะ เขานิ่งนะ คนคนนี้นะ เออ และเขาก็เป็นคนที่เหมือน save ด้วยนะ save ตัวเอง เออ save ตัวเองนะ save ตัวเอง แต่คนใจร้อนนะจริงๆ ถ้า ถ้าไม่พูดเขาจะไม่ค่อยพูดหรอก แต่ถ้าเขาพูดนะ มันก็จะแบบพูดหนักๆไปเลยเนาะ พูดแบบ พูดบางทีก็พูดในมุมที่เขาไม่ได้ <laughs> เราก็ไม่รู้เนาะ <laughs> เราก็ไม่อยากรับฟังใช่ไหม เพราะบางทีมันเป็น มันเป็นสิ่งที่มันบางทีอะเราเพิ่ง ใช่ไหม เออ เป็นคนพูดพูดน้อยต่อยหนักแล้วกันนะ เออเป็นคนพูดน้อยต่อยหนัก เป็นคนที่ค่อนข้างเก็บ เก็บ เก็บสิ่งที่มันอยู่ในใจ แล้วก็จะแสดงออกหรือพรั่งพรูไว้ที่หลังเนาะ อืม มันมีความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับเขาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ความชัดเจนของเขา เขาทำงานเหมือนเขาต้อง มันไม่ได้อยู่กับที่ไหมคะ ต้องทำงานออกนอกที่นอกสถานที่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยด้วย มันก็เลยทำให้เขากับคุณน่ะจูนกันหรือเจอกันค่อนข้างที่จะน้อยลง ใช่ไหม เอามาดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณหน่อยได้ไหม จากไพ่เนี่ยสำหรับเนี่ยนะ มาเช็คที่ความรู้สึกที่แท้จริงเลยอะเบาๆนะทุกคนฟังเรื่องเบาๆไปบ้างนะ บางทีเราก็ฟังเรื่องเหนื่อยๆไปมากแล้ว <laughs> ดูซิมันเป็นยังไงนะไอ้ความรู้สึกของคนเย็นชาหรือนิ่งๆไงไอ้เจ้าคนเนี้ย เป็นยังไงเนาะอ่า มันเขาเป็นยังไงนะทำไมถึงนิ่งๆกับเราจังความรู้สึกจริงๆจริงๆอะค่ะแหม ไอ้ที่นิ่งๆเฉยๆเนี่ยก็ เขาก็รู้สึกดีนะเพราะตัวคุณเองอะ เป็นคนที่ energy หรือพลังงานค่อนข้างเยอะ คุณเป็นคนชอบสร้าง ชอบสร้างความสุขให้กับคนอื่น ชอบทำให้คนอื่นมีรอยยิ้ม ชอบทำให้คนอื่นแบบรู้สึกว่าในมุมของคุณอีกมุมหนึ่งอ่ะก็เป็นมุมพลังงานบวก แล้วเขาก็มองตรงนั้นนะ เขารู้สึกว่าเขาอยู่ใกล้คุณแล้วเขาสัมผัสถึงความรักที่แท้จริงได้ มันไม่ปลอมอ่ะ แล้วธรรมชาติของคุณน่ะ ถึงแม้คุณกับเขายังจะไม่ได้ชัดเจนต่อความรู้สึกให้กัน แต่ ไอ้สิ่งที่เขามองคุณหรือเขารู้สึกให้กับคุณอ่ะ มันมากกว่าคำว่าเพื่อน หรือมันมากกว่าคำว่าเกินเลเวลคำว่ารักเกินไปแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ชัดเจนเพราะด้วยจะด้วยสถานะหน้าที่การงาน ถึงเขาเป็นคนนิ่งๆนะคะ แต่เขาก็มีความรู้สึกนะจ๊ะ เออ อืม รู้สึกว่าคุณเป็นคนน่ารักสดใสมากๆเนาะ คุณสามารถเปลี่ยนมุมมองพลังงานบวก ให้เป็นบวกเพิ่มขึ้น ลบก็เป็นบวกเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย เขารู้สึกดีมากๆเลย เขารู้สึกประทับใจ หรือรู้สึกว่า ตัวคุณเองอะมีอะไรที่น่าค้นหา มีอะไรที่น่าติดตามเยอะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ โมเมนต์ หรือความน่ารักของคุณอะมันสดใสมากๆนะคะ อะไรบางสิ่งที่เขาไม่เคยได้รับ หรือสิ่งที่เขาไม่เคยได้ได้เจอ เขาก็ได้เจอ อีกมุมหนึ่ง ที่เป็นของคุณ มันสดใส มันร่าเริง มันมีกิมมิค หรือมันมีความที่มันละเอียดในใจของตัวคุณเองนะ อ่า นี่คือเขามองนะ แล้วก็ มันเหมือนแบบตัวเขาอะก่อนหน้านั้นเขาก็จะเคว้งคว้างใช่ไหม อ่า เคว้งคว้างเดินไปเรื่อยทำไปเรื่อย ไม่ค่อยได้สนใจ อะไรตัวเองหรอกพอเจอคุณอะเขารู้สึกอยากเปลี่ยนแปลง อยากเปลี่ยนแปลงให้มันดีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เหมือนเป็นการพัฒนาตัวเองด้วยให้มันมากขึ้นล่ะค่ะ คือก็เหมือนแบบที่ผ่านมาก็อะไรก็ได้แต่งตัวอย่างงั้นเออไม่ ไม่เซอร์ๆไปเลยไม่ต้องสนใจอะไรมากพอเจอคุณเนี่ยก็คิดมีเรื่องที่มันเปลี่ยนแปลงมันก็มีเรื่องราวดีๆนะ ที่เจอคุณหรือ ที่คุณเข้ามาทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะ save ตัวเองแหละ อยากที่จะทำอะไรให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเขาอะจะต้องมีอะไรที่มันมากขึ้นหรือให้มันให้เพียบพร้อมกับคุณอะ ไม่ใช่เซอร์ตลอดหรือทำอะไรให้มันรู้สึกว่ามันเข้ากับคุณไม่ได้ แบบนี้ค่ะแล้วกิริยามารยาทของคุณอะมันเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ต้องค้นหามากแล้วเขาก็ไม่ต้องเหนื่อย ถึงคนจะเป็นคน energy ดีแต่คุณก็มีพลังงานดีมีโอ้มี The Sun ค่ะ The Sun ของ Oracle นี่ก็คือมันมีคนรู้สึกว่าตัวคุณอะ มีเป็นคนที่มีพลังงานพลังงานแล้วอยู่ใกล้แล้วรู้สึกโอ้โหมันสมบูรณ์แบบมากเลย มันรู้สึกเติมเต็มมันมันมันรู้สึกมีทั้งกายและใจมันรู้สึกดีมากๆไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องที่จะทำอะไรให้มัน รู้สึกว่าเหนื่อยเกินไปกับชีวิต ฉะนั้นแน่นอนค่ะในมุมมองของเขามันก็จะเป็นอีกพลังงานหนึ่งที่มันเป็นเหมือนแบบยิ้ม รู้สึกดีรู้สึกเข้าใกล้แล้วรู้สึกว่าคุณอ่อนหวานอะมีอากัปกิริยาที่ดีเป็นคนที่มี mindset ที่ดี ไอ คิว อี คิว คุณดีมากการแต่งตัว safe zone หรือแม้กระทั่งการพูดจาของคุณคุณเข้ากับสังคมของคุณได้ดี แน่นอนพลังงานแบบนี้เขาก็ไม่ค่อยได้ได้เจอนะจะเป็นพลังงานที่มันน้อยๆมากที่เขาจะได้รับหรือเขาจะได้เจอแบบนี้ แต่พอความเย่อหยิ่งหรืออีโก้ของเขาอ่ะเขาก็จะเหมือนแบบลงจากความเย่อหยิ่งของเขาไม่ได้ เขาจะเหมือนแบบ save ไว้เพื่อที่จะไม่ไม่ให้เหมือนแบบ เขาก็กลัวแหละแหม คนที่มีฟอร์มก็ต้องให้เขานะบางทีมันก็ <laughs> มันก็เหมือนแบบคนที่มีอีโก้เนาะแล้วก็มีกำแพงตัวเองอะกว่าเขาจะเป็นมาเป็นแบบนี้ได้อะ กว่าเขาจะยอมแบบนี้ได้แล้วคุณก็เป็นคนที่ชอบท้าทายทางด้านเรื่องความรักด้วยนะ คุณก็ไม่ได้รู้สึกว่าความรักของคุณครั้งนี้มันเป็นความรักที่เหนื่อยหรือความรักที่มันรู้สึกว่า เหนื่อยสำหรับคุณคุณก็พร้อมแล้วล่ะค่ะที่จะเดินหน้าเดินเครื่องกับความสัมพันธ์ หรือความรู้สึกดีๆแบบนี้คุณไม่ได้คิดว่า ไอ้สิ่งที่คุณเป็นอะ มันจะไม่ดีเลยสำหรับคุณ คุณก็เรียนรู้ หลายๆมุมมองหรือหลายๆอย่างที่เป็นณช่วง ณช่วง บริบทตอนนั้น คุณไม่เคยได้เหมือนแบบคุณไม่เคยคิดว่า ตัวคุณเองอ่ะจะไม่ดีหรือไม่มีอะไรที่มันเพียบพร้อมหรอก แต่พอความรักอ่ะคุณก็กลัวเพราะคุณก็เจอในเรื่องที่มันเป็นเหมือนความรักที่มันแย่ๆใช่ไหมล่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ความตรงของ ของ ตัวคุณเองอะมันมันโดนใจเขานะ คุณเป็นคนพูดตรง เป็นเหมือนตาชั่งเลย มันเหมือนแบบคุณพูดตรงแล้วคุณก็แสดงความจริงใจให้เขาได้รับรู้ว่าให้เขาได้รับรู้รับทราบได้เห็นความถึง ถึงในใจของคุณมากๆ ความในใจของคุณหรือความที่คุณเป็นคนตรงเยอะๆอะมันมันเหมือนรู้สึกมันซื้อใจเขาได้อะมันไม่ต้องประดิษฐ์ประดอย หรือ ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากอะค่ะการที่ไปต้องปรุงแต่งอะไรมากหรือคำบางคำที่มัน สวยหรูมากไปมันก็ทำให้เขา รู้สึกเขาอยู่แบบปลอมๆใช่ไหมที่ผ่านมาความตรงของคุณอย่างมีมารยาทของคุณมันทำให้เขารู้สึกเฮ้ย รู้สึกว่าเฮ้ยคุณก็เป็นคนที่พิเศษเหมือนกันนะเป็นคนที่เหมือนเหมือนแบบน้อยนะน้อยนะที่จะแสดงหรือความจริงใจแบบนี้ได้ ธรรมะก็มีเนี่ยเห็นปะถ้าตรวจจากไพ่นะเป็นคนที่มีธรรมะ เป็นคนมีที่มีศิลปะในการพูด อากัปกิริยาของคุณ เวลาใครอยู่ด้วยอ่ะเขาจะสัมผัสเลยก็ตัวเขาเองอ่ะเขายังสัมผัสเลยว่า ตัวคุณยังเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ อยู่แล้วมีความสุขจริงๆ อืม คุณจะคอยพูดคอยเตือนในมุมที่เขาแย่ๆใช่ไหมหรือมุมที่ตัวเขาเองไม่ได้ค่อยได้รับรู้อะไรมากหรอกเขาก็เป็นคนที่เหมือนเหมือนแบบ วันๆก่อนหน้านั้นก็ทำงานจนงกหาเงินแล้วก็ดูแลคนอื่นจนหลงลืมตัวเองแต่วันนี้พอเขาได้เจอคุณเขารู้สึกว่าไอ้มุมมองที่มันเป็นแบบนั้นนะมันมันอยากเปลี่ยนไปแล้วนะมันเปลี่ยนไปมากเลยนะมัน อยากที่จะทำอะไรให้มันรู้สึกดีมากๆรู้สึกแบบ เติมเต็มแล้วมีคุณค่ามูลค่าที่มันสร้างได้หรือที่มันดีได้มากๆนะคะ เขาไม่เคยได้เขาก็ตัวเขาเองอะไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยนะเขาก็ พยายามที่จะสัมผัส ในมุมอีกมุมหนึ่งที่เป็น พยายามที่จะเรียนรู้พยายามที่จะ ดิ้นของตัวเองนั่นแหละ แต่ เพียงเพราะว่าตัวเขาก็ มี มีอะไรล่ะมีสิ่งที่เป็นกำแพงของตัวเขาอะค่อนข้างเยอะ ง่ายๆคืออีโก้เยอะนั่นแหละค่ะ เนาะ <laughs> เป็นแรนดอมพอรู้สึกนะเอออยากรู้เห็นไหม คุณน่ะเป็นคนหน้านิ่งเป็นคนตรงๆเขาชอบเพราะเขารู้เลยว่าคุณลุยเหมือนเขา แล้วก็เป็นหนอนหนังสือ นะคะในมุมมองที่เขามองคุณคุณเป็นคนเจิดจรัสมากๆ เออนะคะไอ้ที่ไม่พูดเนี่ยความรู้หรือเก็บข้อมูลคุณเพียบนะจ๊ะไม่ใช่ไม่เก็บนะเก็บนะจากไพ่เนี่ยที่ดูเนี่ยเก็บข้อมูลคุณทุกอย่างนะ เออแต่พอนิ่งเพราะเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากให้มั่นคงหรือชัดเจนแน่นอนจริงๆไม่ใช่ว่าเออเฮ้ยเขาไม่ได้รู้มีความรู้สึกรู้สาอะไรนะรู้สึกนะจ๊ะ แต่เขาเพียงแค่แบบเอออยากจะมั่นคงหรือชัวร์จริงๆเลยนะ คือให้รู้แน่นอนว่า ว่าใจเขาอะมันต้องการคุณนะ ใจเขาที่มีอยู่อะมันต้องการคุณมันมันเหมือนแบบไม่ได้ต้องการอะไรมาก โอ้พอเขารู้แล้วใช่ไหมเขาก็จะแสดงความรักจริงๆเริ่มต้นจากการที่เขาอะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เนี่ยเออก็ถือว่าเจ๋งแล้วนะ สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงจากคุณอะเขาทำเยอะการแต่งตัวการพูดจานิ่งลงมีสติมากขึ้น ไม่โวยวาย เออคำพูดของคุณมันหนักแน่นไงเขาก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ย เขาจะต้องเขาจะต้องเรียนรู้กับวิธีการพูดการทำอะไรของคุณให้ได้นะเพราะคุณก็รู้สึกว่า คุณไม่ได้ ได้เป็นคนที่ไม่น่ารักหรือไม่ได้สดใสอะไร แต่เพียงเพราะบางทีบางมุมของคุณคุณก็จะอาจจะเป็นคนที่ตรงค่อนข้าง ตรงจ๋าเลยนะคะน้อมรับพลังงานดีๆร่วมกันค่ะเป็นคนตรง ตรงจนบางครั้งตรงมากกว่าเขาอะ <laughs> แต่เป็นพลังงานคนที่มีพลังงานบวกแล้ว เป็นพลังงานผู้ให้ของคุณอะเขารู้สึกดีมาก เขารู้สึกอบอุ่น ถึงแม้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก็ยังจะไม่ได้เปิดกันมากหรือ ยังไม่ได้มีสิ่งที่มัน safe zone ในใจกันมาก แต่ให้รู้ไว้เลยว่าตัวเขานะ ก็รู้สึกดีกับคุณมากๆนะ ไม่ได้ ไม่ได้มีสิ่งไม่ดีเลยเนาะกับคุณ เขาก็คือจริงๆเขาก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างหรือหลายๆมุมมองนั่นแหละค่ะ ว่า สิ่งที่มันผ่านมาหรืออะไรที่มันผ่านมา เขาก็อยากจะรักษามันให้ดีขึ้น ไม่อยากจะทิ้งขว้างหรือไม่อยากจะทำอะไร เพราะว่าความรักอะมันไม่ได้ง่ายนะ มันไม่ได้เกิดง่ายๆนะกับคนสองคนแล้วตัวโดยเฉพาะคุณนะ แหมมีคนมาชอบมาจีบคนเยอะแยะมากมาย คุณก็ไม่เอาหรอกคุณมาเลือกเขา อะไรแบบนี้เขาก็ต้องรักษาไว้ให้มันได้ดี ตัวเขาเองก็เขาก็รู้นะว่าเขาเป็นคนที่อยู่กับคนยากแน่ อะไอเรามันก็รู้ตัวเขาก็รู้ตัวนะ จริงเขาก็รู้ตัวนั่นแหละค่ะ เออความคิดถึงของเขามันเยอะนะ ความรู้สึกของเขาถ้าเขาอยู่ต่างแดนเนี่ยเขาก็จะคิดถึงคุณมากเลยนี่ไงเป็นตามไพ่ เขาจะคิดถึงคุณมาก อยากที่จะเจออยากพบ อยากคุยอยากสัมผัสในมุมอีกมุมหนึ่งที่คุณเป็น อะไรก็ตามหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขารู้สึกว่า เขาโอเคหรือเขาดีอ่ะเขาก็จะสัมผัส มุมตรงนั้นน่ะ ให้ให้กับคุณมากๆ หรือเป็นอีกมุมหนึ่งที่ ที่มันมีความรู้สึกที่ดีมากๆเนาะ เนี่ยเป็นมุมพลังงานบวก มุมพลังงานที่ดีมากๆอะค่ะ คือ Page of Cup เป็นคนที่ รู้สึกว่า ตัวเขาก็ต้องการนะ ต้องการ ในตัวคุณ ตัวเขาก็ต้องการในตัวคุณ ตัวเขาก็ต้องการคนที่ จะเข้ามาเสพอะมีความรู้สึก ตรงนี้ไปด้วย นะคะ เขารู้สึกดีนะคะ เพราะว่าคุณน่ะมัน แล้วเขาก็ไม่อยากจะทำอะไรแย่ๆให้กับคุณรู้สึกที่ไม่ดีเนาะ ที่ผ่านมาเขาก็รู้ว่าโลกส่วนตัวของเขามันค่อนข้างเยอะเกินไป นะคะ บางครั้งก็ใช้อารมณ์ในคำพูดหรือเขาจะไม่พูดกับคุณหรอกแต่เขาจะจะไม่แสดงอะไรเลย <laughs> มันก็น่าหงุดหงิดน่ารำคาญเหมือนกันนะ คนที่ไม่ได้แสดงอะไรเลยหรืออะไรแบบนี้นะคะ เอาเป็นว่าความรู้สึกของเขาที่มีให้คุณมันเป็นความรู้สึกดีมาก รู้สึกว่าเขาอบอุ่น รู้สึกว่าเขามีคนคนคนอีกคนหนึ่งที่คอย support หรือเข้าใจในมุมของเขา บางครั้งในครอบครัวเขาก็ไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่เขาทำหรือเป็นนะ เออ ก็ไม่ได้เข้าใจ ในสิ่งที่เขาทำหรือสิ่งที่เขาเป็น แล้วก็เหมือนเขาก็คิด หลายๆอย่างนะคะ เหมือนก็คิดหลายๆอย่างคิด แยกแตกประเด็นในสิ่งที่เขาเป็น เพราะว่าไอ้มุมที่เขาเป็นอ่ะ มันก็เป็นมุมที่ มันก็มีบางมุมเนาะที่ มัน ไม่ได้ชัดเจนมากขนาดที่จะต้อง เปิดใจได้ เพราะเขาก็กลัวนะว่าเขาจะดูแลคุณไม่ดี ความรู้สึกเขาเป็นความรู้สึกดีคิดถึงค่ะ แล้วก็ขอบคุณ ที่คุณแบบให้โอกาสและเคียงข้างเขา จริงๆคุณจะเจอคนที่ดีกว่านี้ก็ได้เนี่ย เพราะคุณก็มีโอกาสที่เจอคนที่ดีใช่ไหม แต่คุณไม่ไป คุณก็จะอยู่กับเขา คุณก็คอยแบบดูความเจริญเติบโตให้กับเขา เขามองคุณเป็นคนที่มีพลังงานบวก ไอ้พลังงานตรงเนี้ย มันเลยส่งต่อให้เขารู้สึกว่าเขารักตัวเองแล้วเขา จะเดิน จะทำยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เหมือนรู้เหมือนตื่นว่าจะต้องทำยังไง นะคะ เขาก็อยากจะ เหมือนตอบแทนเนี่ยความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ แต่แค่เพียงรอจังหวะรออะไรก่อนใช่ไหม เออ ไม่ต้องรอจังหวะแล้วบอกแล้วก็บอกเลยชอบก็ชอบเลยใช่ไหม เพราะว่า เพราะว่าคนเราอะอย่ามัวแต่รอใช่ไหม เออ แต่เขาก็ รู้สึกว่าเขามีรอยยิ้มในแต่ละวันเลยนะ ที่มีคุณน่ะ เคียงข้างเขาแล้วก็คอยให้กำลังใจเขามาตลอด พลังงานนี้ตรงกับคุณนะ ใช้วิจารณญาณนะคะทุกคน รับพลังงานดีๆนะ เป็นแรนดอมหัวข้อสั้นๆ เป็นหัวข้อน่ารักเนาะ มันก็เป็นการส่งต่อ energy ที่เขามีให้กับคุณนี่แหละค่ะ นะคะ แล้วก็รับพลังงานดีๆ ยิ้มรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ